พุงฟูเล่นจะเอ๋ เจอไหมฟูอู้ เจอไหม เขาซ่อนอยู่ข้างหลังอ่ะ จัดการเลยฟู มีการรอให้เผลอด้วยนะ <laughs> แมวเหงา มีแมวเหงาหนึ่งอัตรา จัดการฟูจัดการ ฟูเขามาทางนี้แล้ว <laughs> จัดการสิฟู เอาไปไหนละ เพื่อนไปไหน ฟูเพื่อนไปแล้ว ไปตามสิลูกไปตาม